เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอไต่ถาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีไปถึงลูกหลานเกษตรกรรุ่นใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาโดยลำดับนะครับ วันนี้ลุงเผ่าใคร่จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ฝากไปถึงลูกหลานเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ก็คือ ทางช่องของลุงเผ่านี่นะครับ ช่องเกษตรพารวยนะครับ จะเปิดโครงการ Young Smart Farmer นะครับ ก็ร่วมกับหน่วยงานทางราชการนั่นแหละฮะ ก็ ลูกหลานเกษตรกรที่อายุไม่เกิน 30 ปีนะครับ ถ้าอยากจะร่วมโครงการก็ ฟังคลิปแล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ในคลิปนี้แหละครับ ว่าอยากร่วมโครงการนะครับ แล้วก็บอก ชื่อนะครับ ชื่อเล่นก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ อำเภอจังหวัดเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปสำรวจพื้นที่ แล้วก็เข้าไปให้ความดูแลช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยง จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ขออภัยนะครับ คือไม่ว่า Young Smart Farmer หรือเกษตรกรรุ่นใหม่นี่นะครับ อยากจะ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทางช่องของลุงเผ่าก็อาจจะเลือกพื้นที่แล้วก็จะเข้าไป ให้ความสนับสนุนนะครับ เรื่องปัจจัยการผลิตนั้นนะครับ ก็เรื่องปุ๋ยเรื่องยา เรื่องความรู้ให้คำแนะนำทั้งเรื่องกระบวนการผลิตแล้วก็เรื่องการตลาดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ มีแต่ได้นะครับ แล้วก็จะนำเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดเข้าไปร่วมดูแลด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าลูกหลานสนใจที่บอก อยากทำงานร่วมกับลุงเผ่าอยากทำงานร่วมกับทางหน่วยงานราชการเกษตรอำเภออย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้นะครับ แล้วก็ให้เบอร์โทรไว้แจ้งพื้นที่ด้วยนะครับตำบลนะครับอำเภอแล้วก็จังหวัดนะครับ กิจกรรมนั้นเดี๋ยวค่อยโทรศัพท์สอบถามเอาไว้ก็ได้นะครับ กำลังทำแล้วหรือว่ากำลังจะทำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้แล้วก็ฝากเบอร์โทรเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานของลุงเผ่าก็จะประสานงานกลับไป แล้วก็จะ หาโอกาสไปเยี่ยม แล้วหลังจากนั้นก็จะ มีปัจจัยการผลิตไปให้นะครับ แล้วก็ไปให้คำแนะนำตามเหมาะตามควรนะครับ เวลาไปให้คำแนะนำนี้ลูกหลานไม่ต้องต้อนรับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องเตรียมอาหารไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าทางทีมงานนั้นหากินเองได้ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็คือว่าจะไปให้อย่างเดียว แล้วก็จะหาโอกาสถ่ายทอดในสิ่งที่ Young Smart Farmer ทำประสบความสำเร็จแล้วนั้นนะครับออกถ่ายทอดออกไปสู่ภายนอกเพื่อที่ว่าคนอื่นก็จะได้รับรู้ว่าเราทำอย่างนี้แล้วมันประสบความสำเร็จนะครับในทุกผักทุกพืชทุกการเลี้ยงนั้นนะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์เอาไว้นะครับคอมเมนต์บอกพื้นที่แล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวทางทีมงานก็จะประสานงานกลับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องการปลูกลิ้นฟ้าหรือเพกานะครับเป็นพันธุ์ต้นเตี้ยนะครับที่ ศูนย์เพาะพันธุ์ไม้ จังหวัดสุโขทัยของกรมป่าไม้นั่นนะครับเขาก็ เพาะพันธุ์เพกาเตี้ยออกมาแจกประชาชนอยู่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ประชาชนทั่วไปนะครับที่เขา ทำเพกาเตี้ยในหลายจังหวัดก็ มีการเพาะพันธุ์ต้นกล้าขายซึ่งก็ขายดีอยู่ในระดับที่ดีนั่นเองนะครับ เพกาเป็นภาษาเรียกของคนทางภาคกลางนะครับลิ้นฟ้าก็เหมือนกันนะครับแต่ทางภาคอีสาน เขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ลุงเผ่าก็รู้จักในนามของ ลิ้นฟ้าหรือเพกานะครับเป็น ผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะครับที่ นิยมบริโภค ในกลุ่มบุคคลผู้รักสุขภาพนะครับแล้วก็บางคนที่เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องสุขภาพ แต่คิดถึงเรื่องความอร่อย <laughs> เขาก็ชอบกินเพกานะครับเพราะว่า เขาบอกว่ารสชาติมันอร่อยรสชาติมันดีนั่นเองนะครับบางคนเหมือนที่ชอบ สะเดานั่นแหละอันนี้เพกาเวลาจะรับประทานก็ สามารถที่จะนำมาตัด จากฝักใหญ่นะครับก็มาหั่น แล้วก็ขูดหน่อยนะครับแล้วก็เอาไปนึ่ง หรือเอาไปย่างนะครับ แล้วก็เอามารับประทานกับน้ำพริกได้เลย หรือจะเอาไป แกงอ่อมนะครับหรือจะนำไป ยำ บางคนก็นำไปทำลาบ ก็สามารถทำ เป็นอาหารได้หลายๆอย่างเหมือนกับอาหารหลายๆชนิดนั่นนะครับรสชาติของลิ้นฟ้าหรือเพกานั้น ก็อาจจะถูกปากของบางคนบางคนก็อาจจะ ไม่ถูกปาก กินไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันก็อาจจะมีรสขมอยู่บ้างนั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับ สะเดานั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ทีนี้แต่ว่าปรากฏว่า ลิ้นฟ้าหรือเพกานี้นะครับ ก็มีบริษัท ที่เขา ทำตลาดส่งออกพืชผักทางการเกษตรนั่นนะครับก็มีรับซื้ออยู่ ในบางที่ในบางบริษัทเวลาเราจะเช็คว่าที่ไหนรับซื้อนั้นเราก็ต้องเข้าใน Facebook นั่นแหละดีที่สุดนะครับพิมพ์ไปว่าลิ้นฟ้าเพกาแหล่งรับซื้ออะไรเดี๋ยวก็จะพบเพื่อนฝูงที่ ปลูกลิ้นฟ้าด้วยกันปลูกเพกาด้วยกันนะครับก็จะมีข่าวสารถึงกันอยู่นะครับถ้าขายทั่วๆไปนั้นนะครับปกติที่ ลุงเผาเห็นเขาขายกันอยู่นะครับไม่ว่าจะที่ตลาดหรือว่าตาม บางทีก็ไปตามท้อง วิ่งไปตามท้องถนนนะครับบางทีก็เจอแผงผักของชาวบ้านแวะซื้อก็มีเพกาส่วนใหญ่ก็ขายกัน3ฝัก20 บาทประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆกับ ฝักสตอทางภาคใต้ทางภาคใต้นี่ก็3ฝัก20เหมือนกันในช่วงที่ ราคาไม่แพงมากแต่ว่าในช่วงที่ราคาแพงก็อาจจะ3ฝักก็อาจจะมากกว่า20 บาทอันนี้ก็ให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็เพกาดั้งเดิม ที่ต้นพื้นเมืองดั้งเดิมของไทยเรานั้นอาจจะปลูก 4-5 ปีนะครับถึงจะได้กิน แล้วก็ต้นมันสูงเก็บเกี่ยวยากเพกานี่เป็นพืชที่โตเร็วมากนะครับต้นสูงใหญ่ทีเดียวเก็บผลผลิตยาก แต่ว่าปัจจุบันนี้ อย่างสวนที่ ไปเยี่ยมนี้นะครับก็เขาปลูกเพกาเตี้ยนะครับก็เอาต้นพันธุ์มาจากทางสุโขทัยนั่นแหละ ของหน่วยงานของกรมป่าไม้อย่างที่ว่านั่นนะครับ เขาชื่อ คุณนิยมนะครับบุตรมาอยู่ที่ อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีปลูกอยู่บนพื้นที่ประมาณ5ไร่ ดูลักษณะการปลูกแล้วก็ปลูกค่อนข้างห่างอยู่นะครับจริงๆถ้าเป็นเพกาเตี้ยนี้ปลูกในระยะประมาณ4x4 หรือ 5x4 ก็น่าจะเหมาะสมนะครับเพราะว่าเราต้องคอยตัดแต่งไว้อย่าให้มันต้นสูงมากเกินไปแม้ว่าเขาจะต้นเตี้ยแต่อายุมากๆลุงเผาว่าเขาก็จะเริ่มสูงเหมือนกันนะครับก็พยายามตัด ยอดเอาไว้ไม่ให้สูงขึ้นไปนะครับ ให้พยายามแตกกิ่งก้านออกมาด้านข้างให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้ ออกดอกแล้วก็ติดฝักนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้ ผู้ที่ ทำสวนเพกาเตี้ยเนี่ยนะครับก็จะมีการขายทั้ง ฝักนะครับคือฝักเพื่อไปบริโภคก็มีผู้มารับซื้อแม่ค้ามารับซื้ออยู่ตกเฉลี่ยฝักละประมาณ5บาทแม่ค้ามารับซื้อบางช่วงก็เหลือ3บาทก็แล้วแต่นะครับ ช่วงที่ นอกฤดูเพราะว่าจริงๆแล้วเพกาเตี้ยนี้ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นพันธุ์เบา ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี เพียงแค่ มีการตัดแต่งให้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับอย่าไปเน้นพวกปุ๋ยเคมีอย่าไปเน้นเคมีเด็ดขาดนะครับ พวกนี้เป็นพืชป่าถ้าเกิดว่าไปเน้นเคมีมากๆแล้วผลผลิตจะไม่ค่อยได้ ให้เขามีความอุดมสมบูรณ์จากปุ๋ยจากอาหารที่เป็นธรรมชาติก็คือมีการวางระบบน้ำไปนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยอินทรีย์อยู่สักประมาณ2เดือนต่อครั้งครั้งหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ 2-3 กิโลกรัมนั่นแหละอันนี้คือ การดูแลที่ถูกต้องที่เราจะสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปี เป็นการบังคับนอกฤดูนอกฤดูก็คือช่วงนอกฤดูฝนนั่นแหละ ในฤดูฝนเป็นช่วงที่ เพกาให้ผลผลิตเยอะ เพราะว่าสวนที่ไม่ต้อง บังคับผลผลิตพอเข้าในฤดูได้ปุ๋ยได้น้ำก็อากาศดีนะครับสภาพอากาศดีเขาก็ให้ผลผลิตก็คือในช่วงตั้งแต่ต้นฝนไปตลอดฤดูฝน 4 5 6 เดือนนั่นแหละครับตลอดฤดูฝนพอเข้าหน้าหนาวก็ผลผลิตก็น้อยลงแต่เราก็ให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่ก็เป็นการทำนอกฤดูพอเข้าเดือนมกราคมกุมภาผลผลิตก็เยอะขึ้นช่วงหน้าร้อนผลผลิตก็ปกติก็คือยังมีผลผลิตอยู่ที่เรื่องของการให้ปุ๋ยให้น้ำของเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ให้ข้อมูลกับท่านเกษตรกรนะครับที่สนใจจะปลูกเพกาเป็นรายได้เสริมในครัวเรือนของเรานะครับก็ปลูกเอาไว้บนพื้นที่สักประมาณ1ไร่นะครับถ้าเราปลูกในระยะนะครับประมาณ5 คูณ 5นั่นนะครับ5 คูณ 5ก็ บนพื้นที่ไร่หนึ่ง ก็น่าจะได้อยู่สักประมาณ 60 ต้นนั่นเองนะครับก็ลองคำนวณดูนะครับว่า บน1ต้นนั้นเราจะได้สักประมาณกี่ฝักนะครับ อย่าง คุณที่เราไปเยี่ยมนี้นะครับเขาก็ บอกว่าเพิ่งจะปลูกได้ยังไม่ถึง2ปีเลยเพราะฉะนั้นต้นที่ให้ผลผลิต เต็มที่ในระยะ2ปีนี้มันก็ยัง ไม่เหมาะสมที่จะคำนวณถ้าจะให้ คุณนิยมนี่นะครับคุณนิยมบุตรมานะครับแต่เขาบอกว่า ถ้าจะคำนวณผลผลิตต่อต้นกันจริงๆก็ต้องรออายุให้มันได้สัก4ปีให้มันได้ผลผลิตได้ฝักเต็มที่เสียก่อนนะครับอายุ4ปีอันตรงนั้นเราก็สามารถคำนวณได้นะครับว่า ต้นหนึ่ง มันจะให้ ได้ผลผลิตสักกี่ฝักแต่ตามลักษณะที่ ลุงเผ่าเคยเห็นนะครับมันจะดกมากนะครับไอ้พันธุ์ต้นเตี้ยนี่นะครับก็น่าจะไม่ต่ำกว่า100ฝักนะครับ100ฝัก ถ้า สมมุตินะครับเล่นๆว่า100ฝักแล้วเราขาย ได้ฝักละสัก5บาทก็แล้วกันก็เท่ากับว่าได้เงิน500บาทต่อต้น 500 บาทต่อต้นแต่ว่าไร่หนึ่งมันมีเยอะ ต้นหนึ่ง ไร่หนึ่งมันมีตั้ง60ต้นนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าบนพื้นที่1ไร่นะครับ เราก็ได้เงินถึงประมาณ 60,000 บาทต่อปีก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นพืชที่ ไม่ต้องดูแทบไม่ต้องดูแลจัดการอะไรเลยเขาจะ เจริญเติบโตของเขาดีนะครับแล้วก็ กินปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพซึ่งเราสามารถที่จะผลิตเองได้นะครับ จากเศษอาหารในครัวเรือนจากมูลสัตว์จากฟาร์มของเราเองจากเศษเปลือกไม้เศษหญ้าเศษใบไม้อะไรต่างๆนานาเศษฟางเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนำมา ทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปรับโครงสร้างดินแล้วก็มีธาตุอาหารอยู่ประมาณนึง ถ้าเราต้องการธาตุอาหารที่มากขึ้นเราก็ต้องไปหาเอามูล ไก่แกลบหรือไม่ก็มูลเป็ดไล่ทุ่งนั่นนะครับหรือไม่ก็หมักเนื้อปลานะครับก็หมักเนื้อปลามาผสมหรือไม่ก็หามูลค้างคาวมาอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเรารู้สึกว่าเรา ใช้ วัตถุดิบของเรานั้นมีแต่พวกพืชธาตุอาหารน้อยเราก็เอาใช้น้ำหมักชีวภาพที่เราหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนมาผสมเวลาใช้ก็ใช้ทางดินด้วยเหมือนกันนั่นนะครับก็ เศษอาหารจากครัวเรือนของเรามันก็จะมีทั้งกระดูกปลากระดูกไก่กระดูกหมูมีเศษเนื้อที่หลงเหลืออยู่นั่นนะครับบางที แกง เรารับประทานเหลือเบื่อแล้วไม่กินแล้วก็เทใส่ถังหมักเอาไว้นั่นมีทั้งน้ำแกงมีทั้งผักอะไรต่างๆนานาพวกนั้นมีน้ำซาวข้าวซึ่งก็ ถือว่าเป็น เมื่อหมักรวมกันแล้วนะครับก็จะกลายเป็นอาหารที่ดีของต้นพืชนะพวกน้ำคาวปลาอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับซึ่งต้นพืชเขาจะชอบมากเราลองสังเกตดูนะครับว่าต้นพริกของเราที่ขึ้นอยู่ใกล้ๆชานที่เราล้างถ้วยล้างจานนั่นนะ ปรากฏว่า ต้นเจริญเติบโตดีแล้วก็ให้ผลผลิตอย่างดีแล้วก็ให้ผลผลิตนานทีเดียวเพราะว่าเขาได้กินน้ำคาวปลาได้กินน้ำล้างจานซึ่งมันมีเศษอาหารเหลือแล้วก็ไปหมักที่พื้นดินแล้วก็ต้นพืชก็สามารถที่จะดูดไปใช้ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ ให้ข้อมูลนะครับว่าเรื่องของเพกาต้นเตี้ยนั้นถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำ มันก็มีผู้รับซื้อเยอะนะครับแค่เราปลูกให้เขาเห็นว่ามีอยู่สักประมาณไร่สองไร่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะปลูกติดป้ายหน่อยว่ามีเพกาเตี้ยขายผลทั้งผลผลิตทั้งหน่อ ต้นพันธุ์อะไรประมาณนี้นะครับการขยายพันธุ์ก็ตัดรากนะครับรากที่งอกอยู่ที่เป็นรากแขนงนั่นนะครับรากแขนงของต้นนั้นนะเราก็ตัดมา บางส่วนนะครับแล้วก็ เอามาตัดให้ ยาวสักประมาณ2นิ้วนะครับแล้วก็ไปปักลงบนถุง ที่เรา ถุงชำนั่นนะครับก็เดี๋ยวสักประมาณ 15-20 วันเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาเป็นต้นใหม่ ถ้าเป็นรากใหญ่ๆหน่อยก็ผ่าครึ่ง <laughs> ผ่าครึ่งแล้วก็ไปตกลงได้2ถุงเลยถ้าผ่าครึ่งอันนี้คือถ้ารากมันใหญ่หน่อยอันนี้คือการขยายพันธุ์ด้วยรากนะครับแต่ว่าถ้ามันเจริญเติบโตแล้วมีฝักแล้วเราปล่อยให้ฝักแก่ แล้วก็เอาเมล็ดออกจากฝักอันนั้นก็ไปเพาะเป็นต้นกล้าได้อีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราจะสร้างรายได้จากเพกาก็ได้ทั้งจากต้นพันธุ์ที่เราจะทำขายนะครับจาก ฝักอ่อนที่จะนำไปรับประทานบอกแล้วนะครับว่ารับประทานได้ทำอาหารได้หลากหลายมีคุณค่าทางโภชนาการต่อคนสูงนั่นนะครับนอกจากนั้นก็สามารถนำไปแปรรูปเช่น มีเพกานะครับมีเนื้อปลานะครับแล้วก็มีเครื่องน้ำพริกนั่นนะครับแล้วก็ตำเป็นน้ำพริกเพกา รับรองได้ว่าถ้า เราปรุงอย่างดี มีเนื้อกุ้งเนื้อปลาผสมนั่นนะครับก็ได้เป็นน้ำพริกอีกชนิดหนึ่งซึ่งแปลกไปนะครับน้ำพริก เพกาซึ่งก็น่าจะยังไม่มีใครเคยทำหรือไม่ก็ แล้วแต่นะครับทำได้ทั้งนั้นเลยครับเราสามารถแปรรูปได้ทุกวันนี้ก็ เรื่องของการแปรรูปนั้นก็ต้องฝาก ลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่เพราะจะมีความเข้าใจเรื่อง การ แพ็คกิ้งนะครับเรื่องของการบรรจุสุญญากาศนะครับเรื่องการฆ่าเชื้อซึ่งเราสามารถที่จะศึกษาได้จากใน YouTube จากในโลกอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับมี สอนเยอะแยะไปปรึกษากับมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องกับการสอนเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับพวก วิทยาลัยอาชีวะทั้งหลายเนี่ยก็จะมีครูอาจารย์ที่ สอนในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตต่างๆนานาเหล่านี้แล้วอาจารย์ก็จะชอบมากด้วยนะครับเวลาไปให้คำแนะนำกับชาวบ้านนั้นเพราะว่าเขาจะถือว่า เป็น ได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับชุมชนนั่นเองนะครับอันนี้ลุงเผาก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับว่า เรื่องของการปลูกเพกามันง่ายโรคแมลงไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากินเหมือนสะเดานั่นแหละครับไม่ค่อยมี อะไรอยากมากินเพราะว่ารสชาติอาจจะไม่ถูกใจพวกแมลงนั่นเองนะครับแล้วก็ ให้ผลผลิตนานก็คือว่าปลูกครั้งเดียวเราสามารถที่จะเก็บกินได้ 10-20 ปี ดูแลให้ดีตัดแต่งเอาไว้บ้างแล้วก็คอยเก็บผลผลิตขายผลผลิตก็เก็บได้ทั้งปีนะครับรายได้จะมากน้อยก็แล้วแต่เราจะขยายพื้นที่ปลูกหรือว่าเราจะขายส่งขายปลีกเองอย่างไรก็ตรงนั้นเราสามารถที่จะบริหารจัดการได้ก็คือถ้ามีน้อยเราก็ขายปลีกเอง จากสวนของเราหรือจากแผงเพื่อนบ้านแผงขายผักไปฝากแม่ค้าขายหรือจะเปิดแผงผักของเราเองเพราะว่าเราปลูกผักหลายๆชนิดอันนี้ก็ให้ข้อมูลไว้หรือเราจะศึกษาเรื่องบริษัทที่รับซื้อเพื่อการส่งออกอันนี้ก็มีนะครับที่แถว ขอนแก่นนั้นก็มีบริษัทรับซื้อพืชผักที่เขาซื้อเพกา เพื่อตลาดส่งออกอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าราคาเขาอาจจะไม่สูงเหมือนที่เรา เราขายปลีกเองนั่นนะครับอันนี้ก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับว่าเป็น พืชผักที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมา มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมต้องการสอบถามหรือว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกลุงเผาได้นะครับลุงเผาก็จะมาให้คำตอบตามความสมควรตามความเหมาะสมนั่นเองนะครับสำหรับลูกหลาน ยัง Smart Farmer นะครับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่อายุไม่เกิน30ปีสนใจจะให้ทีมงานลุงเผาเข้าไป ดูแลเข้าไปแนะนำเข้าไปส่งเสริมเข้าไป เป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงนั่นแหละครับก็ถ้าเราไม่รังเกียจตรงนี้ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้ก็ เหมือนที่ประชาสัมพันธ์เอาไว้ที่ต้นรายการนั้นนะครับก็ถ้ามีเวลา ผ่านไปในพื้นที่นั้นเราก็จะเข้าไปเยี่ยมมีการโทรศัพท์สอบถามให้ข้อมูลกันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็จะนำเอาข้อมูลที่ได้ในสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเวลาเข้าไปดูแล เกษตรกรหรือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่นั้นนะครับเราจะดูแลตั้งแต่กระบวนการผลิตที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับนำเจ้าหน้าที่ หน่วยงานภาครัฐเข้าไป ร่วมด้วยนะครับแล้วก็ลุงเผาก็มีปัจจัยการผลิต ที่เหมาะสมให้โดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ทุกๆการดำเนินงานนั้นลูกหลานที่เข้าร่วมโครงการจะไม่มีค่าใช้จ่ายนอกจากนั้นก็จะ ดูแลในเรื่องของการตลาดแนะนำเรื่องการตลาดให้ อาจจะพาไปรู้จักผู้ซื้อหรือนำผู้ซื้อเข้ามารู้จักในพื้นที่ของเราอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเราก็สมัครกันเข้ามาแล้วก็บอกชื่อ ย่อชื่อเล่นชื่อจริงก็แล้วแต่นะครับเบอร์โทรแล้วก็พื้นที่เราอยู่ที่ตำบลไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรเพื่อ ง่ายในการค้นหาในการรวบรวมข้อมูลในเบื้องต้นนั่นเองนะครับถูกใจรายการหรือว่าคลิปต่างๆที่ลุงเผ่านำมาบอกเล่านั้นก็ อย่าลืมช่วยกดติดตามให้กับลุงเผ่าด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกด ติดตามให้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จนะครับดูแลในเรื่องสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคน